ผู้ป่วยทุกท่านนะคะช่วยทำบุญรับบาตร กับเราได้นะคะ
เดี๋ยวจะช้าหน่อย <laughs> ช้าๆ
ขอเชิญคุณสุภาภรณ์ หลายสิริเรืองไกร ห้องเจาะเลือด
การบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เจ้าหน้าที่ กำลังรอใส่บาตร ด้วยกัน อนุโมทนากับทุกท่านนะที่ได้ร่วมบุญด้วยกัน เจริญพร อนุโมทนากับทุกท่านเลยได้มีโอกาสร่วมบุญด้วยกัน วันนี้เป็นกิจกรรมของโรงพยาบาลสวรรคโลกนะ ร่วมบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งส่วนปัจจัยที่โยมใส่บาตรมานั้นครั้งที่แล้วเนี่ยเจ้าที่นำไปซื้อน้ำดื่มไว้บริการผู้ป่วย นะที่หน้า OPD ของโรงพยาบาลสวรรคโลก ก็อนุโมทนากับทุกท่านเลย ได้ร่วมบุญด้วยกัน แม้เจ้าที่พยาบาลเองก็ได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมครั้งนี้ร่วมกัน อนุโมทนากับทุกท่านนะได้ร่วมบุญด้วยกัน ได้ถ่ายนี้
เอาเขาใส่ยืน เอา
โฟกัสไว้เลยเนาะเจ้าหน้าที่ ร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกัน อะไรอยู่นี่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรคโลกนะเป็นผู้อำนวยการใหม่แต่หน้าเก่า <laughs> นะแถลงนโยบายชัดเจน เพื่อทิศทางของโรงพยาบาลสวรรคโลกอันมั่นคง เดินช้าหน่อย นิยมพี่ชมพู่เขียวชอุ่มพุ่มสวัยมีแต่ใบ <laughs> ไม่มีต้น เชิญบริการห้องคลอดได้พนักงานห้องปาด เดี๋ยวก็ไม่เอาถือไว้นั่นแหละนะ นี่แก๊งแม่ครัวทำหน้าที่หลายต่อหลายอย่าง ทำอาหารด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าทำ 1,000 กล่องวันนี้ทำมา 400 ไม่พอ นี่เดอะแก๊ง นะสาธุ อนุโมทนาทุกท่านเลยได้ร่วมบุญด้วยกันเราไม่ต้องถ่ายภาพเรามีช่างภาพโรงพยาบาลรูปหล่อเป็นคนถ่าย เดี๋ยวเราก็ไปสอยของเขา <laughs> บ่นอะไรจ๊ะ
ไม่ให้ฉีกนม
เอาไว้ให้ฉีกนม
คนแพ็คจะได้แพ็คง่ายๆ
<laughs>
มือใหม่หัดบิน
ต้องจับใส่ตัวน่ะ ต้องจับใส่ตัวเดินเร็ว
นักบินใหม่นะแต่ขอโทษทีลืมภาพ โอเค
เจ้าหน้าที่ตั้งใจใส่บาตรกัน อนุโมทนาทุกท่านนะได้ร่วมบุญด้วยกัน ข้าวกล่องที่เราแจกเมื่อเช้านี้คนก็ได้ทานกันเลยนะบางคนนั่งป้อนคุณแม่ถามบอกโยมเป็นไงบ้างอร่อยไหมอร่อยค่ะเนี่ยกำลังหิวพอดีมาได้จังหวะเดี๋ยวเดือนธันวาเดือนเกิดมาพอดีก็จะทำสัก 1,000 กล่อง แต่วันนี้ทำ400 กล่องไม่พอหัวหน้าพยาบาลบอกว่าคนก็จะเยอะอย่างนี้ นั้นเดี๋ยวเดือนธันวาเดือนเกิดพอดีนะก็จะทำสัก1,000 กล่องเอามาแจก ใครว่างก็เตรียมตัวมาช่วยกันถ้ามีชีวิตอยู่ถึงวันนั้น หมายถึงตัวอาตมานะก็จะได้ทำข้าวกล่องสัก1,000 กล่อง หนักไหมโยม <laughs> ชีวิตลำบากนะ
จะขอเงินบิณฑบาต
เอา
ซื้อน้ำ
เห็นอยู่เขาบอกอยู่ว่าเห็นฝากผู้หญิงไว้อยู่ ด้วยความยินดีนี่ยังไม่ได้จ่ายตังค่าข้าวเลยเนี่ย3 ชุดใช่ไหม3 ชุด
ไม่ไอ้นี่ผอ.จ่ายหมดเลยค่ะ
ไม่ได้มั้งผอนี่ผอล้ำเส้นผอวัดแล้ว <laughs> อนุโมทนา กับทุกท่านเลย เร็วพระมาจะถึงแล้ว โอ้ยิ้มนี่นี่นี่ยิ้มงานไม่ทำเน้นยิ้ม
50อธิษฐาน1,000
นี่เดินเดอะแก๊ง นะใครสวยกันระหว่างสองคนนี้ <laughs> สวยคนละมุมสวยคนละแบบ โอ้อาจารย์ไพโรจน์ สาธุ ไม่ได้เห็นหน้ากันเลย <coughs> ช้าช้าแม่คนใจร้อนนี่โภชนากรเอ๊ะกรหรือการกรเนาะโอเค คุณวรดาสิมมานี่ถ้าเกิดเดือนธันวานะเดือนหน้าจะทำข้าวกล่องบอกแล้วว่าไปชวนคนที่เกิดเดือนธันวามาคนละพันละพันละพัน อาตมาก็เป็นหนึ่งในนั้น ถือโอกาสทำบุญเดือนเกิดเลยเดือนธันวา นะ นี่เกิดไปได้วันที่3นะเนอะ3ธันวาอาตมา4ธันวา เขาเดินไปก่อนแหละมันจะได้ไม่เบียดกัน
มาเลยจ้า
นะเจอกันที่เดือนธันวาคม นะเราจะมาใส่บาตรในเดือนธันวาจะนำข้าวกล่องมา 1,000 กล่อง นะเบื้องต้นได้รับจากหัวหน้าโรงครัว 5,000 บาทใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ยังไม่ใช่เหรอ ซื้อหวยหรือยัง <laughs> ส่วนเลขอะไรต้องไปถามเอาเองนะ มาติดต่อได้ที่โรงครัวสวรรคโลกโยมโรงพยาบาลสวรรคโลก นะ เมื่อก่อนซื้อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซื้อแล้วมั้งเพราะว่าซื้อก็ไม่ค่อยถูก ถูกอ๋อถูกโอเคถูกเอา นะ เดือนหน้านะรวมพลคนธันวา นะมาร่วมบุญด้วยกัน รวมพลคนธันวาเราจะทำข้าวกล่องแจกด้วยกันวันนี้ไม่พอแจกอ่ะ ได้แค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งเลย นะเดี๋ยวจะถวาย นะเดี๋ยวถวายยืนเรียงแถวหน่อยเดี๋ยวเราจะถวายข้าวกล่องกัน วันนี้ผอ.เป เอายืนเรียงหน้ากระดานหน่อยเร็ว ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแนวนี้ อันนี้บอลเรียงหน้ากระดานให้ผอ.ถวายทานหน่อยเร็ว แต่วันนี้ผอ.เปเป็นเจ้าภาพทั้งหมดแต่ว่าให้เจ้าที่ช่วยกัน ตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> โอ้สาธุ เอาประเคนเลยถวายได้เลยเอา ถวายเลย นี่ งดงาม โอเคครบไหมโยม ครบไหม อ๋อไม่ครบก็เลิกกัน
แล้วยอดมาถวายซื้อน้ำดื่มด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวเราให้พรก่อนต้นยถาเลย
ยมรับพร
ยืนก็ได้โยมยืนก็ได้เดี๋ยวไขข้อไม่ดีเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น พี่เอกปล่อยให้ผอนั่งคนเดียว <laughs> ผอต้องไม่เหมือนใครสิ โยมไปนั่งเทียบผอได้ยังไงล่ะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัน
วัน
ตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเน
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขังภาลัง อนุโมทนาด้วยโยม mission complete <laughs> นิมนต์พระไปสอบก็ ขึ้นรถนะเอาข้าวกล่องฝากไว้กับรถเอาบาตรฝากไว้กับรถส่วนพระที่เหลือบิณฑบาตต่อตามตึก นะนิมนต์พระสอบขึ้นรถ
ขอให้ผ่านการสอบทุก
<laughs> ไปสอบนักธรรมนะไม่ใช่สอบปากคำเนาะ <laughs>
โยมขอให้พระผ่านการสอบ
นี่รับรองผ่านฉลุยแน่ผอ.โรงพยาบาลให้พรแล้ว ทั้งผอ.ทั้งหัวหน้าพยาบาล <coughs> เอาข้าวกล่องไว้ที่รถสิเอาข้าวกล่องไว้ที่รถ
เดี๋ยวโยมถึง
นะอนุโมทนาทุกท่านนะร่วมบุญด้วยกัน มาทำในกายภาพเหรอ <laughs> พอเกิดเดือนอะไรเนี่ยพอ เอาพี่กุ๊กพอเกิดเดือนอะไร อ๋อพลาดละพลาดเลย
เขาจะหาเดือนธันวาที่จะ มาแจกข้าวกล่อง คนเกิดเดือนธันวา
เกิดก่อนลงนะ2-3 วัน
23